ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ช่อง BAL ไทบ้าน อินฟินิตี้ นะครับผมวันนี้อยู่นี้ในวัดนะ มาดูเด็กๆเขาทำอะไรกันนะ หัด หัดข้ามขาเขาเอื้อนว่าข้ามขาเด้อ เออก็ดูไปเรื่อยเอาข้ามขาเร็ว สวยโอ้โหมาคนที่สองคนที่สอง จัดดูโซ่หน่อยโซ่หน่อย เออ วันทูที่ไปโอ้มันก็ได้อยู่
เก็บที่ไหนมึงไอ้ยัง
โอ้
เออเก็บได้ไปไปเก็บ ไปเก็บไปเก็บมา
มานะครับ เป็น ความตั้งใจของเขาครับรอบที่สองนะครับกำลังจะไปแล้วมาดูกันนะครับ
เดี๋ยวยังไป
ไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองนะครับผม กำลังจะมาแล้ว เอาอย่ายิ้มครับหนึ่งสองสามไปโอ้โหไม่ปิ้นนะครับผม จัดไปหน่อยครับผม อ่าเร็วมาเข้ากล้องหน่อยเร็ว อัดว่าโดนดอกนี่คลิปนี่นี่
มากูอยากคือกันเอาจัดจัด
อัดว่าโดนดอก ไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองเหมือนเดิมนะครับผม หนึ่งสองสามไปครับผมโอ้โหยังไม่โดนนะครับลมปัดหนีนะครับผม
เอาตอนนี้ยังไม่ไหมล่ะผู้หนึ่งเจแล้วกับผู้หนึ่งเลี้ยงเลี้ยงกันตัว
เร็วเร็วเร็ว ก่อนฝนจะตกมานะครับมันจะซวยนะครับผม โอ้เกี่ยวมันถือกเด้อเอาไหมเอาไหมเอาไหม ตานี้ไอ้หนุ่มส่งลายนะครับลายทหารนะครับเปี้ยโอ้โหโดนมันกระถือกอยู่
แม่งเอ้ยกูเลยอัดประท่านทำ
โอ้สุดยอดอยู่นี่ โอ้พ่อพ่อจ้างมาอยู่นี่ เอาใหม่นะครับโอ้โห มาดูรอบที่ประมาณเท่าไหร่แล้วรอบที่สี่นะรอบที่สี่นะครับผม รอบที่สี่ของเขา
เออเป็นยังไงเป็นยังไงบัดเนี่ยเออ
รอบที่สี่นะ
เป็นยังไงล่ะ
เออมาดูกันนะครับผม เขาจะขึ้นไปแล้วหนึ่งสองเปี้ยโอ้โหไม่โดนอีกแล้วนะครับ
อ้าวเปิดนาย
จะว่าจะว่าไม่ถือมันก็ไม่ใช่นะครับ มันทำบ่ฮอดเด้อ โอ้ต่อไปใครนะครับผม โอ้
ต่อไปน้องปักปักนะครับ
อ๋อไม่รู้ครับว่าน้องใครแต่โอ้โหเกียบโดนนะครับ
คำปีนด้วยคำปีนคำปีนฮอด
โอ้โห ถ้าขึ้นมันเหมือนมันแลบโย่เลยนะครับผมเมื่อกี้
คำปีนคำปีนฮอด ไอ้เละ
ไอ้หนุ่มส่งลายทหารอีกแล้วนะครับจัดไปโอ้โหโดนอีกแล้วนะโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับผม ไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองส่งเหลืองอีกแล้วครับเพิ่มเติมเกิบขาวนะครับผมไม่เสื้อเหลืองเถอะเกิบขาว จัดไปโหไม่โดนอีกแล้วนะ
เอาเลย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 
เขาว่าอีกไม่นานนะครับเขาว่าเขาจะเป็นข้ามขาทุกคนเลยนะครับสามคนนี้นะ มารอมารอดูกันนะ อีกประมาณไม่นานครับอีกสิบปีนะครับผม อีกสิบปีเขาจะเป็นหรือไม่เป็นก็มาดูกันนะครับ ขึ้นไปอีกแล้วไม่โอ้โหสวยอยู่สวยอยู่ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ หมดหมดยังครับ
ปวดบักเอวแล้ว
ดูครับดูสีหน้าของเขานะครับ
ครับ
โอ้โหสีหน้าของเขานะครับผม
แยกสไปเลย ให้กว่ามาบักแยกยังตลกกว่าให้
ไม่ดูนะครับ เอ้ยขึ้นไปอีกแล้วครับไอ้เสี้ยเหลียงส่งเหลียงเกือบขาวนะครับผม ตอนนี้ก็ดูไปนานๆนะครับเขากำลัง วอร์มอยู่นะครับเพราะมันเป็นคู่เอกเลยครับปิดท้ายรายการนะครับ คู่คู่นี้โอ้โห สามสามคนนี้เขาเล่นแปดล้านนะครับผม
มึงก็เว้าโพด
แพงมากนะเออ ดูนะครับโอ้โหส่งดำเอาอีกแล้วโอ้โหถือกอยู่ถือกอยู่เอาอยู่อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เออ เอาเดี๋ยวเสียเลี้ยงส่งเลี้ยงอีกแล้วครับผม มาเบิ่งกันครับ จัดไปแล้วจัดไปแล้วโอ้โหบอถืออีกแล้ว
ก็อัดบักแจกลูกโจ้ด้วย
หลายรูปอีกแล้วครับผม
บักยาว อัดบักแจกลูกโจ้แหมไปภาคมันดีกว่า
ฮะ เดี๋ยวคลิปนะ
โอ้ยเนี่ย
จะปิดช่องแล้วนี่นะ
เอากันเวลาเปิดไปถ้ากูภาค
เฮ้อ ไอ้หนุ่มส่งเหลียงส่งเหลียงนะครับส่งเหลียงหรือเสื้อเหลียงเกือบขาวนะครับ ไม่โดนอีกแล้วนะครับนับมาไม่ถ้วนแล้วนะเขาเตะไม่โดนนะครับไอ้นี่มาบังกล้องทำไมครับผม โอ้โหโดนอีกแล้วนะถ้าก็ได้อยู่ แต่ก็ก็กลายไปนะครับผม
ผมเตรียมเนี่ยครับ
จัดจัดเข้าไปเลยครับ
พูดเลยครับพูดเลยครับ
โอ้โหพุ่นเลยเหรอ
โอ้หมื่นเลยครับตอนนี้หมื่นเลยครับ
หมื่นเลย โอ้ถืออยู่นี่หลายรอบแล้ว
เอ๊ะวันแล้ว
อย่าโอนี่ครับอย่าโอนะ วันวันนี้เราก็มาถ่ายอยู่ในวัดนะครับผม
มาพี่พี่
โอ้เห็นเด็กกระโปงไหมครับโอ้โหเด็กกระโปงคนนั้นแหละครับเด็กกระโปงมากครับไปแล้วเขาขี่อะไรไม่รู้รถกบนะครับผม
โอ้เขาจ่อมากครับคนนั้น
ก็จอกมากเลยโอ้โห
เอาขึ้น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 
ได้อยู่ได้อยู่
เอาขึ้นเจ๊เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น ขึ้นไอเต้ขึ้นไอเต้
โอ้ มาแนะนำตัวแน่มาสามคนนี่มา มากับคนแรกเลยครับ อย่าอายครับผม มาแนะนำเอาเอาชื่อครับอันชื่อเหรียญเด้อชื่อแท้ครับชื่อเหรียญ
ชื่อกาแฟชื่อกาแฟครับ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกฤษนกเลียงฤทธิ์ครับชื่อเล่นชื่อว่าเกตครับ
อ๋อชื่อเกตนะครับผม คนต่อไปครับ คนต่อไปนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสวยเพชรชาวตีนะครับชื่อเล่นชื่อบิวครับ
อ๋อชื่อวิวนะครับผมครับผม คนที่สามหายไปเลยเนาะโอ้ไม่เอาก็ได้ครับ คนที่สามมา ก็คลิปก็จบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง BAL ไทบ้าน อินฟินิตี้ ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับผม
ร้อยเดซิเบล